เนาะอย่างเนาะเนี่ย
ปะ ยายพาชมเฮียนเนี่ยหลังนั้นแม่คืองามแท้หืม
เอา ก็เฮ็ดอยู่ห้องเหี่ยวบ่ไปทางใดไหนเอา มัน
ฮะ
ล้มอยู่พอดีเรียนกลัวลุกบ่ได้
เรียน เอา
กลับไป
กับตาย บ่ผ้าหักบ่ยาย
เออ
ผ้าหักบ่
เออขึ้นเลย
เอาเลยตินี่คือเล่นบ่
ขึ้นได้หรอกขึ้นได้
ได้
ให้หรือมึงนี่คืออาคาร เป็นคนที่ยานหน่อย
คุณยายขึ้นจักเที่ยบ่นี่
เออขึ้นไป แม่ใหญ่ก็บอกให้ขึ้นเนี่ย
ฮะ ยายบ่ค่อยขึ้นแล้วเดี๋ยวข้างใน
ของผู้บ่าวติ
ว่าเบียดทางไหน
เป็นตะเย็นดีเนาะ
อันแม่ใหญ่ก็บุขึ้นมาจากเที่ยวเหรอ
ยายก็บ่ขึ้นมาจักเทื่อ
แม่ใหญ่บุขึ้นมาจากเที่ยว
ฮะ ใจก็ยาย
ร้านให้เดียวนอนนำมา
มันที่กินข้าวอยู่หั่นบ่จ้ะ
เออพอเห็นเข้าเขาเนี่ย
โอ้นอนทางนี้
เป็นทางไหนเออคือเออขาบ่
สะอาดสะอาดจ้ะ จับยายก่อน ว่ายายบ่ขึ้นจักเทื่อโอ้ยบ่ได้ถ่ายรูปตอนขึ้นมาเนาะ
บอก อัน เดียนนึงเห็นก็บอกขึ้นมาจากเที่ยวแม่ใหญ่เนี้ย
เอ๊ะ ไม่ ยายคือขึ้นได้เบิ่งนึงล่ะลืมตายขึ้นจังไดตอนขึ้น ขึ้นมาขึ้นจังไดก็ขึ้นมาได้
เออ ขึ้นมาได้เยอะเนี่ยก็คอยขานขึ้นมาเนี่ยกันยักมา
โอ้ อยากเที่ยวบ้าน อยากพามาเลาะเฮียนคอยขึ้นมาบ่ได้ถ่ายไปซ้ำ
อันนี้เรามาเนี่ย
ยายมาเฮ็ดหยังเวลาขึ้นมา มาเฮ็ดหยังมากวดเฮียนบ่
มาเพื่อเสียนี่แล้ว
โอ้ย
อันนี้เราได้มาให้ แม่อยากขึ้นไปดูเลยเด้อย่านมันตกนะ เดือนหนึ่งก็บุขึ้นมาจากเที่ยวค่ะมาเนี่ย
หลายเนาะ
สามคนไม่ยิงอ่ะผู้ชายจังเก้า
ป๊าดคือลูกหลายแท้ยาย
ผู้ชายเก่าเราเสียชง
เพี่ย
ยังอยู่ชิดหนึ่งฮะเนี่ย
หลายเนาะ
ยักมา
โอ้
อัน